กันนะครับทุกคน โอ้ทุกคนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
คาดหวังเอาไว้มากกับวันนี้
นะครับทุกคนก็จะไปมามานี้นะครับทุกคน นะคะทุกคนแล้วก็เรามาทุกคนก็จะมาวางไว้ตรงนี้อ่า เราวางไว้ตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็เอามา mark ตั้งตรงนี้
ผู้นำโดยธรรมชาติ
แล้วก็ปึ๊บ
เธอเป็นแค่
เว้ยมันหักแล้วว่ะ เอาไงดีอะครับมันหักอันนี้ต่อ
ทีนี้
อี พี สองนะครับ
ฉันมีการแสดง
มันหักเราก็จะติดไว้ตรงนี้อ่าเรียบร้อย แล้วก็อุ้ยประกอบได้เลยทุกคนดูดิ
ฉัน
ประกอบได้แล้วครับผมหาวิธีได้แล้วทุกคนดูดิกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เย้ยึดตึง เดี๋ยวเราก็จะเนี่ยค่ะลูก ประกอบได้เรียบร้อยแล้วดูดิ แต่ว่าผมมีวิธีมาอันนึงนะครับ ที่เรายังไม่ทำกัน เป็นวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวนะไม่ไม่ปิดใช่ไหมโอเค นี่นะทุกคนเป็นวิธีนี้ นี่แล้วมันมีรูหนูเข้าได้เลยครับทุกคนรูนี้
เธออยู่นี่นะ ฉันจะ
นะครับทุกคนโอ้
ถ้าดูหน้าตาคุ้นๆนะ
ก็ต้องประกอบนะเฮ้ย
เราไปหาตั๊กแตนกับนมให้เธอดีไหม
ทีไวโอสวัสดีเพื่อนๆเลย สวัสดีค่ะแล้วเอ้าไม่สวัสดีค่ะครับ วันนี้ทีไวโอกดเหรอ สงสัยทีไวโอจะเกิดนะฮะวันนี้
ไม่สำคัญว่าทำถูกไหม
น่าแล้วก็เราก็จะล็อกกับสายนี้นะครับ
คุมแล้ว
อู้สายนี้มาเลยนะครับ วาชูอุกจิยาอุกชิวบะอิงจา ตอนนี้ทุกคนเราก็แบบ ทำร้ายนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหลังคาเรานี่ยกได้เลย
ช่วยเอาลำดับที่แก้ใหม่ไปดูกันหน่อยได้ไหม
ยกน่าจะได้นะ ดูไม่ได้บ้านถล่มบ้านถล่มอันนี้ นี่ดิมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วถ้าเรานั่งจะเป็นยังไงอะครับผมอยากรู้มากเลยอะครับ
เล่จะไม่อยู่ในนี้ ไม้กวาดเต้นรำด้วย นั่นเพราะพวกเธอไม่ดีพอ
ถ้าเรานั่งเนี่ย
มีคนบอกว่าโชว์ของฉันลืมไม่ลง
มาอันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องนะคะ
ฉันเป็นคนคุมแล้ว
กล่องเรา
อีเทลคงหมายถึงต้องใช้เวลามากกว่านี้ในการฟูมฟักพรสวรรค์ของแต่ละคน
นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ บ้านเราก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังซ่อมอยู่
วงออเคสตราไร้เครื่องดนตรี
นี่ดูดิ
เล่นประสานเสียง
อันนี้เป็นประตูเปิดได้นะครับเปิดออกมาก็เป็นอย่างนี้แล้วปิดก็ปิด
ยังไม่ ฉันจะทำให้โคแคโก
สุดยอดไปเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาเอาตัวรอดกันเลยนะครับทุกคน
จะไม่ให้ใครมาทำลายมัน
ถึงวิธีที่เราจะเอาตัวรอดแล้วโอ้โห นะคะทุกคนเราดีใจมาก เดี๋ยวก็จะไปที่มันไม่อันตรายก่อนนะครับดูดิมันขยับเคลื่อนที่เลย ก็จะตรงนี้ประมาณนี้นะครับเอ๊ะ ดูดิหลังคาเออหลังคาเราลืมหลังคาแล้วแหละไปแล้วครับ อ่าหลังคาเราลืมไปแล้วครับ เอาไม่ได้แล้วอ่ะหลังคา หลังคาน่าจะไม่ได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง แต่ว่ามันแคบนะทุกคนมันดูแคบนะ นี่ล็อกไว้กับตัวล็อกเราเลยนะคะ นี่ไว้ตรงนี้เลย
กำลังจะลงไปในบึงแห่ง
มาเดี๋ยวไปเอาตัวรอดกัน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังมาเอาตัวรอด <sighs> แล้วก็ อุ้ยจะเข้าไปแล้วนะจะหักไหมผมตื่นเต้นมันแคบเกินไปหรือเปล่าทุกคนว่า นี่มันแคบเกินไปหรือเปล่าผมซูมไม่ดู นี่เลย
ตี้
แคบไหม
ช้าอีกแล้ว
น่าจะแคบเกินไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นเสาสัญญาเวลาตัวช่วย
กอเรียอาจจะตีแทนได้
ก็จัดเข้าไปดูนะ พี่ตื่นเต้นอ่ะแล้วเข้าได้นี่คือ work นะคะผมซ่อมมาแล้ว อุ้ย เฮ้ยเข้าได้ไหมอ่ะเฮ้ย ผมว่าไม่ได้ได้นะคะผมต้องเปิดประตูไว้แหละ ต้องเปิดอาปูเอาไว้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวดูตุ๊กตาพี่ไปก่อนไหมหรือว่าต้องพี่พี่ถูกกล้องด้วยทุกคนอยากดู
พวกเขาแค่ต้องทำ
ยังไงดีอ่ะ อืม อ่ะ ติดตามชม อี พี ต่อไปก็แล้วกันนะครับ